สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Into The Dead สอง นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้นะ มาครับ เกมนี้มันก็จะมีในเรื่องด้วยนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นฉาก cutscene นะ โอเค คือเราต้องตามหาลูกเมียของตัวเองนะครับ เฮเลน
There was another broadcast.
อันนี้ก็จะเป็นเมียเรานะครับ
Spreading faster than they thought.
เมียเราโทรมานะ
You should be here.
คุยกับเมีย
I heard it.
เจมส์ เราชื่อเจมส์นะครับ
Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can.
ขยับไปไหนก็พอ ฉันกำลังรีบกลับไปให้เร็วที่สุด เอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห ชนใครไม่รู้ ซอมบี้หรือเปล่า เรียบร้อยครับ โอ้โห เอ้ย รถเสียหลักข้างทาง แย่แล้วแบบนี้ มีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลย เร็วเร็ว รีบออกมาเร็ว อือหืออย่างกับเกม The Walking Dead เลย โอเคครับ โอ้โห ข้างๆ มีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลย เฮ้ย แม็กกี้ เอาลูกมาได้แล้ว หนีเร็ว ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดนกัดแล้ว แย่แล้ว อะไรเนี่ย โอเค ตอนนี้ซอมบี้ระบาดแล้วนะครับ รถบรรทุกพังแล้ว แต่ฉันโอเค เดี๋ยวฉันติดต่อไปนะ โอเคครับ คือเราต้องฝ่าดงซอมบี้ไปหาเมียนะครับ แล้วก็ลูกของตัวเองนะ โอเคครับ ไม่กลัว โอ้โห งานถนัดได้แล้ว งานถนัดเราเลยซอมบี้เนี่ย <laughs> คือชอบฆ่าซอมบี้อยู่แล้วนะครับ อืม ผมมีปืน เอ็ม สิบหก นะครับ ติดกล้องนะ อืม โอเคครับ โอ้โห รถใคร รถชน รอดหรือเปล่าดูดิ โห ไม่มีคนอยู่ในรถเลยเหรอ ชิบหายแล้วไง นี่ ยิงไปครับ คือผมค่อนข้างชอบปืนนี้มากๆเลยนะครับ มันดูเจ๋งนี่นะ นี่ เอาลูกตะกั่วไปกิน โอเค โห ซอมบี้เยอะจัดเลย ดูทรงไม่น่าจะง่ายนะครับ กว่าจะเจอเมียนี่แบบ น- น่าจะยากนะ <laughs> โอเคครับ ยิงไป อือหือ เรียบร้อยครับ สองศูนย์เมตร โอเค เราถึงจุดหมายแล้วนะครับ
Are you okay?
พอเราถึงจุดหมายปุ๊บ มันก็จะมีในเรื่องต่อเลยนะครับ
I'm okay.
โอเค เกมนี้ก็จะมีทางในเรื่องหลัก และก็ในเรื่องเสริมนะครับ แล้วก็จะมีโหมดพิเศษนะ แล้วก็พวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเลยนะครับ
Where?
แต่ส่วนตัวผมชอบภาคนี้มากกว่าภาคหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีในเรื่องด้วยนะ คือภาคหนึ่งนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากให้เรา นอกจากให้เราวิ่งอย่างเดียวนะ
You went too far out.
โอเคครับ
Yeah, I told you so.
อืม
I get it.
เข้าใจแล้วนะ มาครับ อันนี้ก็จบตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ หรือว่าด่านที่หนึ่งนั่นเองนะ จบภารกิจ มาครับรอบนี้ รอบนี้ผมก็จะเอาเป็นปืนอันนี้นะครับ ปืนยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะ แล้วก็นี่ Worst Worst Spur ชื่อแปลกๆนะเนี่ย มันก็จะมีพวกซอมบี้สวมเกราะด้วยนะครับ คือไอ้ซอมบี้พวกนี้มันจะหนาเป็นพิเศษนะ แล้วก็จะมีซอมบี้เดินเร็วนะครับ คือช่วงแรกๆมันก็จะเล่นง่ายอยู่นะครับ แต่พอเราเล่นไปได้สักพักเนี่ยมันก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับ อือหือ ปืนก็ถือว่าค่อนข้างแรงเอาเรื่องเลยนะครับ โอเค เฮ้ยมีเครื่องบินบินผ่าน เอา airdrop เฮ้ยทำไมไม่ทำไมไม่มาช่วยกันนะไม่อยากได้ airdrop อยากกลับไปหาเมียมากกว่า โอ้ยทำไมบรรยากาศมันดูหลอนๆแบบนี้เนี่ย อือหือ ผมว่าเกมนี้มันทำบรรยากาศออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ คือมันมีทั้งความหลอนนะครับ และก็ความสยองนะ โอเค เรียบร้อยครับ ยิงไปดิ ยังไง เกมนี้เราสามารถพาพวกสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะพาสัตว์เลี้ยงมานะ รอบนี้ยังก่อนนะครับ เดี๋ยวฆ่าซอมบี้ให้หมดก่อน อือหือ โอเค ตอนนี้ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ เอาระเบิดไปกิน ตูมเรียบร้อย แตกไป โอเคครับ ก็มาดิ โอ้โห คือเกมนี้เรา reload เองไม่ได้นะครับ คือเราต้องรอให้แบบตัวเกมมันยิงหมดก่อนนะครับ หรือว่าเรายิงหมดนะ แม็กกี้ นายหลานรัก เข้าไปข้างในกันเถอะ โอเค
Pulled into Dad's.
อืม
For now. But don't be long.
ตอนนี้เมียของเราน่าจะอยู่ที่แบบ
Great.
บ้านพ่อของตัวเองนะครับ
Could you put Maggie on?
แม็กกี้ มาคุยหน่อยได้ไหม พ่อคะ
Hey, Pumpkin. Look, uh,
นายลูกรักฟังนะ
I've just, uh,
พ่อแค่มีปัญหาเรื่องรถบรรทุกนิดหน่อยก็ เลยจะไปถึงช้านิดนึง
a little trouble with the truck, so, uh, I'm gonna be a little late.
อืม
You
ลูกช่วยดูแลอาให้พ่อนะ
look after Grandpa, okay?
โอเคไหม อีกเดี๋ยวพ่อจะไปถึงที่นั่นแล้ว โอ้โห
I love you, sweetie.
รู้สึกมีความหวังนะครับ พ่อรักหนูนะ หนูก็รักพ่อค่ะ โอเค นี่แหละความหวังของเรา โอ้โห โอเคครับ อันนี้ก็จบด่านที่สองแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเล่นด่านที่สามต่อเลยนะครับ ภารกิจ เกมนี้ถ้าเราเติมเนี่ยเราก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบโปรโมชั่นอะไรอย่างงี้นะ ชิ้นส่วนปืนนะครับ หรือว่าปืนใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเล่นเนื้อเรื่องได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับ โอเคมา รอบนี้เราจะเอาสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะครับ ผมจะเอาเป็นเสือแล้วกันนะ โอเคครับ เอาปืนลูกซองไฟแล้วกัน แล้วก็เอาของหนักไปเลย อืม เอา minigun ดีไหม อยู่ไหนเอ่ย โอเค ปืน minigun โอเคอันนี้นะครับ ลุย ปืนนี้ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็กระสุนเยอะด้วยนะ ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ โอเคมาพร้อมลุย โอ้โห บรรยากาศดูแย่มากเลยนะครับ มาเรียบร้อยยิงไป <laughs> โอ้โห โคตรโกงเลย ดูครับท่านผู้ชม ความโกงของปืนนี้นะครับ อือหือ เอาเรื่องเลย โอเคลูกซองไฟเรียบร้อยครับ โดนเสือตะครุบไป เอาเรื่องเลยเนี่ย โอ้ยบรรยากาศร้อนมากเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็มาดิล่วงไป ก็มาดิครับเอายังไง อือหือ มาดิ ยิงไหมครับพี่น้อง นั่นไงโอ้โหเครื่องบินทิ้งระเบิดแล้ว ชิบหายแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นที่ที่แบบเมียกับลูกเราอยู่หรือเปล่านะครับ อืมแต่ผมคิดว่าน่าจะอีกไกลเลยนะกว่าจะถึง ทางมันไกลแบบนี้ ฉันเคยบอกว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือหนึ่งส่วนสี่ไมล์ พองี้แหละ เราถึงเป็นพี่น้องกัน เฮ้ยดอมมาไงเนี่ย โอ้โห ยิงเรียบร้อยครับล่วงไป โอ้โหอย่างโหดเลย เรียบร้อยครับ มา
Helen.
โอเคสถานการณ์เป็นไงบ้าง
We're getting there.
ใกล้แล้วล่ะ โอเคผมก็จะกดข้ามแล้วกันนะครับ อืม ส่วนเสริมของกระสุนระเบิด โอเคครับสุ่มเลยดิได้อะไร โอ้ยได้มีดเหรอดีเลยนะ ก็จะเอาเป็นด่านสี่ต่อแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็จะเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายนะก่อนจบคลิปนะครับ เอาเป็นอะไรดีอะ เออเอาปืนเจ๋งๆหน่อยแล้วกัน เอาเป็นอันนี้นะครับ ปืนอาร์คนะคือคือผมค่อนข้างชอบปืนนี้เลยนะครับชอบมากเลยนะ ปืนอาร์ค แล้วก็เอาปืนอะไรดี โอเคครับ เอานี้แหละ <laughs> ปืน อาร์ พี จี นะครับ สามารถยิงได้สี่ลูกนะคือผมโคตรชอบเลยนะครับ มา พร้อมลุย มาครับท่านผู้ชม อื้อหือฝนตก ชิบหายแล้วไง อือหือยิงไหมครับโอ้ คืนนี้มันจะเป็น skin ปืนน้ำแข็งนะครับ เวลาที่เรายิงซอมบี้ตายเนี่ย ซอมบี้มันก็จะตัวแตกนะครับ เฮ้ย นั่นไงเฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย มาช่วยหน่อย ไม่นะ ชิบหายแล้ว เฮลิคอปเตอร์ตก ตกแน่เลย นั่นไงเรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้โห ว่าจะรอดอยู่แล้ว ทำไมเฮลิคอปเตอร์มาตกเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะยิงเปิดทางไปนะครับ เอา ตกลงไป ตูม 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 โอ้โห อย่างโหดเลย เรียบร้อยครับ ร่วงไป อือหือ โอเคครับ ตอนนี้เราได้กระสุนมาแล้วนะ โอเค ใส่กระสุนลงไป เราสามารถยิงทีละนัดก็ได้นะครับ หรือว่ายิงแบบสี่ลูกก็ได้นะ เฮ้ย เราได้เลื่อย โอเคครับ เอาเลื่อยมา อืม มา พร้อม พร้อม พร้อมลุย ก็มาดิ มา ยิ่งเยอะยิ่งดี อย่างชอบเลยแบบนี้ โอเคครับ อืม ล่วงไป มีอีกหรือเปล่า เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ตก มีคนรอดไหม ไม่มีคนรอดเลยนะครับ โอ้ย ทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ โอเคครับท่านผู้ชม อืม ยิงไป ตูม เรียบร้อยไหม โอเค ทางโล่งครับ ทางเคลียร์นะ ผ่านมาได้ด้วยดี
You weren't kidding.
เฮเลน เธอไม่ได้ล้อเล่น คราวนี้พวกมันเยอะเหลือเกิน พวกมันต้องมาจากในเมืองแน่ๆเอาทำไมมันกระตุกแบบนี้เนี่ยเอา
How's Maggie doing?
แม็กกี้เป็นไงบ้าง
Oh, you know.
โอ้ดูทรงน่าจะแย่นะครับ โอ้อย่างที่รู้ก็กลัวนะ จะโทษเธอก็ไม่ได้
I, I gotta go
เดี๋ยวฉันจะต้องไปแล้ว พ่อเลือดออก
What? What happened?
รู้สึกว่าพ่อของ
Helen!
แฟนหรือว่าเมียเราโดนกัดนะ ครับ
Helen is, is dead bit!
เกิดอะไรขึ้นเขาโดนกัดเหรอ บ้าเอ้ย
Shit!
เจ้าแม่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จบด่านที่สี่แล้วนะ เกมนี้มันก็จะมีตอนจบอยู่สามแบบนะครับ ผม ผมจะไม่ขอสปอยแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับ แล้วก็สามารถสัมผัสในเรื่องของเกมนี้ได้นะครับ โอเค ผมว่าเล่นเองฟินกว่านะ เอาตรงอ๋อ เราได้เงินมานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.